นี่บอกเอาไปให้ยายทินเลี้ยงซะ
สมาชิกใหม่
สองตัวนั้นไปให้ยายทิน กับเมีย หวานหวานดูสัตว์เห็น
ใจตัวผู้ตัวเดียว
เห็นดูเปิดค่ะ
เนาะไปละไก่
ดูน่ะ
ไก่เข้าบ้านละ
ต้มแล้ว เป็นเนื้อที่ขนมันหมด ยิ่งขนออกใหม่ๆมันยิ่งแรง
มี3 ตัวตัวเมีย 2ตัวตัวผู้1ตัว
ลองบ่อนมั่งยังพี่หนุ่มเนี่ย บ่อนก็ติดก่อน
คุยอะไรกัน
ขนมนี้หรืออะไรนี่ไม่ใช่
หาอะไรกิน ได้กินอะไร
มันได้กินขี้ไก่ไหม
กินขี้ไก่เนี่ย <laughs> หมากินขี้ไก่
เออ ประมาณไหมน่ะ เออ
มันอดยากปานนั้นเลยเนี่ย
เอามันกินหมดเลยเนาะมันก็อยากทดลองทดสอบเนาะ
<laughs>
แต่ถ้าโซนมันไม่กินมันก็กินแบบแห้งๆนะ
กินแห้งๆไงอร่อยไงของแห้ง
ไอ้
รัก
อร่อย
นายยนต์มันผสมไงปะ
รักแล้วก็พ่อพันธุ์มันยังไงไม่รู้เลย